สวัสดีครับพบกับทีมมังกี้รีวิวเกมนะครับวันนี้เราอยู่กับ FIFA Mobile เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผม ขายนี่มาไปนะครับเพราะว่า ดูจากตลาดแล้วเนี่ย คูตินโญ่จะมาก็เลยคิดว่า ราคานี้มาเนี่ยน่าจะลงฮะผมขายไปที่เท่านี้เลยฮะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านนะครับผม ก็เป็นการ แจกฟรีของอีเวนท์ ที่แล้วนะครับผม อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ลอง Aubameyang นะครับสำหรับใครที่ สนใจอยากจะซื้อนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่เราจะสุ่ม การ์ดนี้นะครับการ์ด Aubameyang เนี่ยนะครับ เอ่อ หาก่อน เอส ที ราคาไม่น่าจะเกินยี่สิบเอ็ดล้านนะ ลองดูสิ โอ้เฮ้ย ราคาขึ้น ตาย เอ๊ะ เกินยี่สิบสอง ราคาขึ้นอ้าว ตายละราคาขึ้นแล้วครับผม สำหรับใครที่สนใจนะฮะตอนนี้ราคาขึ้นไปแล้ว ตอนกลางวันยังเจออยู่เลยยี่สิบเฮ้ย <laughs> เรากดอะไรผิดหรือเปล่า ก็ไม่ได้กดอะไรผิดนะ โอ้ตายแล้ว ราคาดีดตัวกลับแล้วครับผม ราคาดีดตัวอย่างรุนแรง เป็นยี่สิบสี่ล้านแล้วนะโอ้โห ราคาขึ้นไปอย่าง รวดเร็วเลยนะฮะ ก็จะเอามาลอง โอ้โหเซ็งเลย ราคาวันสุดท้ายนะฮะ ยี่สิบสี่ล้านนะครับ อืม แรงใช้ได้ ยี่สิบสี่ล้าน สองสองแปด ยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบห้าเพราะว่าพวกเนี้ยราคามันขึ้นแน่นอนนะ ยี่สิบสี่ โอ้รู้งี้ซื้อตั้งแต่เมื่อเช้าเอามาลองนะฮะเดี๋ยวเราเอาซื้อมาลองแล้วก็ถ้ามันดีก็ ก็ ผู้ชมก็สามารถที่จะ เก็บไว้เอาไว้ใช้เองก็ได้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราลองลองเล่นดูนะฮะ เราจะใช้แผนไหนดี สี่ สาม สามแล้วกันเนาะ สี่ สาม สาม ราคาวันนี้ออก Aubameyang แทน แล้วก็ผมขายเนย์มาร์ไปเมื่อกี้นะครับ ผมได้มาโก้ลอยมาแทนนะฮะ จะบอกว่าเนย์มาร์ค่อนข้างที่จะดีกว่านะ แต่ว่าคูตินโญ่จะมาแล้วไง เรากลัวราคามันจะลงกว่านี้ เราก็เลยขายนะฮะ ก่อนที่ราคามันจะ drop ลงไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเล่น head to head นั่นแหละนะครับผม ลองตัวลองตัว ถ้าดีก็อาจจะเก็บไว้ใช้เอง ถ้าไม่ดีก็ ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ใช้ <laughs> ไม่ใช่บอกไงดี โอ้ มา เริ่มกันเลยครับ แพงได้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เย่จะโดนลูกแรกหรือเปล่าเนี่ย ชึบฮุบโอ้ดูเดือดมากเลย โอ้ยมีโรนัลโดด้วยนะฮะ โรนัลโดฮึบ โอ้โห เกือบละ เกือบละ เกือบละเมื่อกี้ <laughs> โอ้ โอ้ฮึบ เดี๋ยวจ้องฮุบ โอ้ ไม่ฟาวครับ ฟาว <laughs> นึกว่าจะไม่ฟาว ฟาว วันนี้ โอ้โห ไปแล้ว โอ้โห เออ ลืม ลืมบอกนะครับ บูทของ โอ้โห เฮ้ย วิ่งแซงเหรอ วิ่งแซงเลยอ่ะ โหดมาก คือจะบอกว่า skill boost ของ Aubameyang เนี่ย เป็น skill boost speed นะฮะ ก็คือมี speed ต้นที่ดีนะครับ เมื่อกี้ งงเหมือนกัน วิ่งแซงเฉยอยากอยู่ข้างหลังเมื่อกี้นะฮะ เฮ้ย น่าสนใจแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองดู <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห กะว่าจะแบบ เฮ้ย ลองดู skill โหม่งของ Aubameyang ดิ อะไรเงี้ยนะฮะอ้ายแตะแรงไปหน่อยโอ้ทางนู้นต่อบอลดีมากเลยฮะ โมริบ้านี่เป็นตัวที่ให้ฟรีนะ แต่เล่นดีมากเลยนะ ผมเคยเจอบ่อยๆ สอดเข้ามาโหม่งดีมากเลย สอดเข้ามาโหม่ง สอดเข้ามายิงดีมากเลยนะ โมริบ้าเนี่ย โรเบน ว่าแล้วเชียว ฮึบ โอ้ย โชคดีนะติดบล็อกไว้ได้ครับผม คิดว่าโรเบนจะแบบ ฮึบ อ้าว ฟาวไหม โอ้ โคตรเสียวเลยครับ กลัวฟาว ช่วงนี้โดนฟาวบ่อยมากเลยนะ โอ้โห โดน เกือบเข้าครับ เกือบเข้า ลูกนี้โมรันโดว่าแล้วเชียวเอาไม่ใช่โรนัลโด เจมิเนสนะครับผม โมเข้าไปจนได้นะครับ เมื่อกี้ใครประกบเนี่ย เดี๋ยวขอดูสิ อืม ดูไม่ออก เหมือนมีสองคน เหมือนมีเอโร่ด้วยนะ ไปแล้วครับ ไม่รู้ใครละ โอเบ เฮ้ย โอเบ ขึ้นได้อยู่นะเมื่อกี้ ถือว่าขึ้นได้อยู่นะ แค่โหม่งไม่เข้าเฉย ไวเปอร์ โอเคครับ เป็นอันลิเวอร์พูลเสมอกับไวเปอร์นะครับ ในครึ่งแรก หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผม จากการทำประตูของ Aubameyang และเจมิเนสนะครับ เทิบ ดาวี่ บลุก กุ๊กกุ๊กกูอีเวนต์นี้ผมมองไว้เป็นเอ่อมากินโยนะครับ จะแทนมาแทนบุ๊กนะครับผม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหมือนกันนะฮะ รู้แล้วราคานักเตะอยู่ช่วงประมาณประมาณ ยี่สิบ ล้านนี่แหละนะครับ ถ้าราคาต่ำกว่านั้นแนะนำว่าซื้อเลยนะครับ ตัว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ ชึบ เยลโล่เก็บได้ครับผม ดาวี่ โอ้โห ดาวี่ ดาวี่เล่นอะไรหน้าหน้านี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ให้เขาเลี้ยงมาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โห โคตรเซ็งเลย ดูฮะ ปล่อยให้เขาเลี้ยงง่ายๆเลยครับ โล่งๆเลยฮะโอ้ กระตุกสุดๆเลยไปแล้ว ปึ๊บ โอ้โห โดนแล้วฮะ โดนแล้ว ลูกนี้จะลูกที่สามหรือเปล่าเนี่ย ลูกที่สามเปล่า โอ้โห ใช่เลยครับ อย่างนี้มันใช่เลย โอ้โห วันนี้เล่นมาสาม ถือว่าตั้งแต่ทำคลิปมานี่โดนแพ้ตลอดเลยนะฮะ ลูกนี้ ก็โดดดีจริงๆ ดาวี่ไม่แทบไม่โดดเลยอะ ไม่โดดเบียดเลย ต้องพัฒนาฝีมือต่อไปฮะโอ้ ต่อบอลดีเกิน ลอยไปแล้วครับลอย ลอยว่าไงครับ โอ้ ลูกนี้เสียดายอย่างแรง โอ้โหเกือบแล้วครับ เมื่อกี้มีช่อง โอเค เป็นอัน เอ่อลิเวอร์พูลแพ้นะครับ ไวเปอร์ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีการทำประตูของ Aubameyang เกิดขึ้นนะครับ หนึ่งลูกในเกมนี้นะครับผม เป็นอะไรที่ เกินคาดมากเลยนะฮะ เมื่อกี้วิ่งแซงเฉยนะฮะ โอเคก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม จะเป็นอะไรนั้นน่าจะมี เอ่อ อีเวนต์หน้าที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นรี รี week หน้านะครับ ว่าจะมี มีอีเวนต์ตัวนี้ครับ ตัว เอ่อ มิด มิดเน็ตเนาะ Midweek Madness นะฮะ ตัวนี้นะ มันจะรีมาแล้วนะครับ ตัวร้อยแปด สัปดาห์หน้านี่จำไม่ได้ว่าเป็นตัวไหนนะฮะ ไม่ใช่กรีนวูดแต่ว่าเป็น